สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเพ้นท์ลายง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ จะได้เอาไปเป็นแบบที่ร้านได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมีเป็นติดตัวเพชรนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นตัวหมุดด้วยนะคะ หมุดตัวใหญ่นะคะ แล้วก็พู่กันเพ้นท์นะคะ แล้ววันนี้เราจะใช้แบบยาวๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเล็บ PVC นะคะ ที่เราได้ทาเบสนะคะ อบแล้วแล้วก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เล็บกลางนี่เราทาแค่ครึ่งเล็บนะคะ โอเค วันนี้เราจะเพ้นท์กับตัวเล็บสีดำนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าใช้เวลาเพ้นท์ไม่มากนะคะ โอเคค่ะ ก็ให้เตรียมหมุดนะคะ วันนี้จะทำเป็นรูปเหมือนลูกออสนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันเบอร์ยาวหน่อยนะคะ ลากลงมานะคะ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งเข้าตู้อบก่อนนะคะ ครั้งนี้ก็สีชมพูบ้างนะคะ ที่เราต้องอบก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถจะทำหลายสีทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเกลี่ยหางเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะไปปนกันนะคะ อบก่อนนะคะ ต่อไปนะคะใส่ตู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ อบก่อนได้นะคะ เล็บนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นิ้วนี้ ต่อไปเล็บนี้นะคะ อบนะคะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนหัวบ้างนะคะ เป็นหัวเล็กนะคะ มาสีดำตรงนี้นะคะ เล็บนี้นะคะ ใส่สีฟ้า โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะผสมสีขาวกับสีส้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาสีส้ม ทาบนสีดำเขาจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ผสมให้เขาสว่าง เสร็จแล้วก็ใช้สีดำนะคะ ดอทเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ สองเล็บนี้นะคะ เราเพ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะติดอะไหล่เล็บกลางนะคะ ให้ทากาวเจลนะคะ ทาทั่วเล็บไปเลยได้นะคะ แล้วก็ปิดปลายเล็บไปด้วยนะคะ เราจะเลือกเป็นหยดน้ำนะคะวันนี้ ตอนนี้ได้อบตัวอะไหล่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องย้ำเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ อะไหล่ที่เป็นหยดน้ำของเราเนี่ยจะมีเหลี่ยมอยู่ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะทาทับที่เหลี่ยมเขานะคะ หรือไม่ทาทับไปแล้วนะคะ เราก็เช็ดออกก่อนที่เราจะอบนะคะ ให้เราย้ำให้เขาแน่นหนาเลยนะคะ อย่าให้เขาหลุดนะคะ บางคนใส่น้อยแต่ว่าดูสวยนะคะแต่ไปประมาณ 2-3 วันก็หลุดแล้วนะคะ ทีนี้ละว่าเราย้ำให้แน่นหนาแต่ก็เอาให้ดูสวยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าโหกาวเยิ้มนะคะ ไม่เอานะคะ ถ้าเราไปทาทับตัวเพชรของเราที่มีเหลี่ยมเนี่ย เขาจะมองไม่เห็นเหลี่ยมเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สำลีแข็งนะคะ ชุบกับแอลกอฮอล์หรือคลีนซิ่งนะคะ เช็ดนะคะบนเพชรนะคะ ให้เขามองเห็นเหลี่ยมนะคะ เนี่ยค่ะเหลี่ยมกลับมาแล้วนะคะ เข้าตู้อบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราทาตัวเจลหนึบนะคะ ทับทุกเล็บเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทา top นะคะ ที่ร้านชอบทาเจลหนึบก่อนที่จะทา top นะคะ เพราะว่าทำให้สีหลุดยากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มความหนาให้กับเล็บนะคะ ทาไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็สีที่เราเพ้นเนี่ยค่ะ เขาอาจจะมีความเป็นนูนๆนะคะทาตัวเจลหนึบก่อนที่จะทา top เนี่ยก็จะทำให้เล็บเขาเรียบขึ้นนะคะ เล็บนี้เนี่ยเรา เว้นช่วง เพชรเม็ดใหญ่ได้เลยนะคะ ที่เขาเป็นเหลี่ยมนะคะ ทาเฉพาะขอบๆหรือไม่ก็ใช้แบบเดิมนะคะ ใช้สำลีชุบกับแอลกอฮอล์เช็ดเอานะคะ ให้เขามองเห็นเหลี่ยม ทำแล้วก็ปิดปลายเล็บลูกค้าให้ดีๆนะคะ โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทา top นะคะ ทา top เนี่ยต้องทาหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้าเขาไปโดนอะไรนะคะ เขาจะได้ทนทานนะคะ ทาแล้วปิดปลายเล็บปิดขอบเล็บให้ดีๆนะคะ เล็บนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เว้นตรงที่เป็นเพชรที่เขาไป เว้นตรงที่เพชรเหลี่ยมนะคะ ที่เขาข้างบนมีรอยเหลี่ยม เขาจะวิ้งวับนะคะ ถ้าเราไปทาทับเนี่ยเขาจะมองไม่เห็น อบนะคะ 120 วิขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ เล็บลายที่แบบเพ้นง่ายๆนะคะ ใช้แค่หมุดนะคะ แล้วก็พู่กันนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ Nano Nail DIY นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ